มันมันสู้เสียงเพลงไม่ได้เคเพลงมัน stun ต้องใกล้กว่านี้เคต้องใกล้กว่านี้ลูกเพลงกูหมดต้องใกล้กว่านี้ เอาปังปัง
Oh shit.
ผมว่าต้องเอาจริงแล้ววะจริงแล้วจริงแล้วจริงแล้วตานี้เอาจริงแล้ว
โอเคแล้ว การจะตกกับ
ขอให้พระเจ้า
พ่อ
สถิตกับพวกท่านอาเมน
ถ้าเกิดเราใช้สติปัญญาไม่ตายรับประกัน
เสียงแล้ว
นั่นไงนั่นไง
ว่าบนยานนะบนยานน่าจะปลอดภัยนะ บนยานน่าจะปลอดภัยบนยานน่าจะปลอดภัยนะ stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมฮัลโหลฮัลโหล I'm back
เอ อ
นะอ้า
เนี่ย
กูเพิ่งเริ่มเองไอ้กูเพิ่งเข้าเกมเอง
ลิงสองศพอยู่ไหนวะหาไม่เจอแล้ว
ใช้คำว่าได้แล้วเพื่อนตาย
เออ
อ้า ไอ้เหี้ยตายหมด
ระเบิดอะไรวะ
อันนี้ให้ให้ปกแนะนำหมดเลยนะว่าไอ้ mod ที่เราลงมามันมีอะไรบ้าง
เอาจริงที่แปลว่า
โอเคมอดที่ลงมาจะมีเสื้อผ้าใหม่อยู่ทางซ้ายของยานเลยทุกคนสามารถไปเลือกชุดของตัวเองได้ก็มันจะมีชื่อเขียนบอกอย่างไงว่าแบบแต่ละชุดก็คือ
อ่า
อ๋อ
เป็นอะไรอย่างเช่นลุยจิเคอร์บี้อูกันดานักเกิล
Do you know the way?
ดูดูดูตัวเอง
เป็นไงวะไอ้เหี้ยโคตรเท่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะทำได้ไงอ่ะทำได้ไงอ่ะ
เลขเจ็ดกดเลขเจ็ดครับในในแผ่น
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไงได้มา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 
ข้างบน
twerk twerk
Do you know what the way
มี emote ใหม่
เฮ้ยปก
มีอีเวนต์พัดใหม่หมดเลยเอาไอดี mod ก็ที่เห็นเห็นชัดเจนมีอยู่แค่สองอย่างนี้ส่วนที่เหลือก็คือเราสามารถซื้อของได้ตั้งแต่ต้นเกมสารพัดแล้วก็สัตว์ประหลาดก็จะมีเพิ่มมาใหม่ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าตัวไหนมั่งแล้วก็จะมีกิจกรรมหรือว่าอีเวนต์บนดาวต่างๆด้วยซึ่งนั่นหมายความว่าแบบดาวหนึ่งก็คือมันจะไม่ซ้ำเดิมแล้วก็คือแบบมันอาจจะเกิดอะไรก็ได้อะ
อ๋อ อ่า
อย่างเช่นเมื่อกี้จู่ๆระเบิด spawn นอกยาน
อันนี้นี่ผมมีร้อยเจ็ดสิบหกใช่ป่ะจริงๆมันไม่ควรจะมีถึงใช่ไหม
ใช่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 เพิ่มตั้งสารพัดเลย
บอม บอมบ็อกคืออะไรวะ
ฮะของใหม่เหรอ
เออ เรียบร้อยแล้วซื้อแล้ว
บูมบ็อกเปล่า โอ
Do you know the way
เค
วู้
ก็ ถึงแม้จะเป็นดาวนี้
อากาศบริสุทธิ์
ไอ้เหี้ยตายไปเนี่ยพวก
ยังอยู่ยังอยู่
ยานมันสะดุดนิดนึง
ไอ้เหี้ยกูอยากตบอ่ะกูไม่ไหวละ
อยู่ กดพร้อมกันดี
อย่างเหี้ย
เฮ้ยของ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 
เออ เฮ้ยเออของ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 โอ้ยมีคิดมากกันอีกด้วย
เฮ้ยอันนี้คืออะไรนี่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 เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
อ๋อเปิดเพลง
ไอ้เหี้ย
เอ๊ะ
โยโย
โยโย สมองสมองไปหมดเลย
กูเสียตังค์มาหกสิบบาทเพื่อไอ้นี่นี่นะ เป็นไงวะเป็นไงวะไม่เห็นอะ
ลองเอาให้กูถือเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกดให้ดู
<laughs>
ตูดกูแซ่บปะ
ไอ้ไอ้นั้นมาด่ากูไอ้เหี้ยมึงโดนกดจีป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะปืนปืน
อะไรวะ
เฮ้ย
ปืนปืน
ไอ้ปืนอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
ปืน มันไม่ชอบเสียงเพลง
อ้าวอ้าวอ้าวกูโดนกูโดน
เอาลำโพงไปเอาลำโพงออกยังไงไอ้เหี้ย
ไอ้เค
มันไม่ชอบ
มันมันสู้เสียงเพลงไม่ได้ไอ้เคเพลงมันสตัน
สตาร์ทยังไง
มึงเดินไปใกล้ๆแล้วมันได้ยินเพลงมันจะหยุด ต้องใกล้กว่านี้ไอ้เคต้องใกล้กว่านี้ลูกเพลงกูหมดต้องใกล้กว่านี้ สงสัยสตันไม่ได้ผล ไอ้เคกูมาช่วยมึงแล้ว เฮ้ยไม่เอากูเอาลำโพงไปเลยไอ้เคกูถือลำโพงไปแล้วเพื่อน
หนีหนี
ดีแล้วไอ้เคไปเก็บที่บ้านเอาไอ้เคไปเก็บที่บ้านอ้าวไอ้เคกูขอโทษ อะไรอะเสียงที่อะไร มึงก็เข้ามาดิถ้ามึงเข้ามาได้มึงก็เข้ามามึงก็เข้ามาดิ เอออันนี้อย่าบอกว่าสกปรก มีตัวหนึ่ง มีอีกตัวหนึ่ง
สนุกกับความสุข
อ้า
ออกจากคอมไม่ได้ใครก็ได้ไปเอา
อ้า ไอ้เหี้ยกันเนี่ยเอาตายหมดแล้วเหรอ
เออ
ได้ไอ้เหี้ย
ตายหมดเลย
ไม่เก็บเอ็ดเลยอ่ะไอ้เหี้ย
อ้าวตังเหลือไม่พอสั่งของสรุปได้พั่วมาเดียว
เอาเหี้ยตังเหลือศูนย์เอา
แง่ล่ะไปตายไม่ได้ศพคืนสักครั้ง
มาเริ่มแล้วไปเลยผู้คนตั้งแต่ทำงานไปพี่มาพี่มาดักละมันหน้าประตูหน้าประตูหน้าประตู
เอ่อดูด้านซ้าย
ไปไหนวะ
เนี่ยเห็นสองตัวป๊อก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต็มเลยโอ้โหโอ้โห
ดูไว้ดูไว้นี่คือวิธีแก้ถ้าผีมานี่มีวิธีแก้มีวิธีแก้ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ
ไม่ต้องห่วงพวก ไม่ต้องห่วงทุกคนพวกพัวมาแล้ว
ด้านเข้าไม่ได้
เอาปองปองปอง
ตามมือตามมือ
ไปตีมันทำเหี้ยอะไรปล่อยนะโมปล่อยโป่งนะปล่อยโป่งปล่อยโป่งเฮ้ยกูฆ่าได้โป่งกูฆ่าได้พวกมึงอยู่ตรงนี้แหละ
กูเห็น ตีมันทีเดียวแตกเลย
เดี๋ยวกูมาชินโซตาเกโย ยายายาเพื่อมนุษยชาติตายตัวมึงเฮ้ยเฮ้ยกูทำได้กูทำได้จริงกูทำได้จริง
เออเออ
เฮ้ย เหลือมึงคนเดียว
ไปไหนผิดผิด ตัว
เอาว่ะ
เฮ้ยไอ้ไม้ไอ้ไม้
เก่งครับของเก่งตัวนึงครับอีกตัวนึง
ไหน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 
อุ้ยมันฆ่าสี่ตัวมึงเก่งจังวะ
กูเห็น สายมือสายมือเนี่ย
เพื่อ
เอาเลย
เออ
โปงตายตัวมึงไม่มึงวามได้หรอมึงวามได้เลยมึงวามได้ไอ้สัส
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เออเย้
เฮ้ย ดูด
เฮ้ยผมชนะไงวะเฮ้ยคืออะไร
เอ้า เอ้าเอ้า
เอาเอา
ลาก่อน
เอาเอา
ตายดูด
ต้องมาทำไมวะ
เอาไอ้เหี้ยโดนโดนทรายดูดไอ้เหี้ย
แก โดนตายดูดตาย
เออ
โอ้โหรอดจากมอนแบบโคตรพระเอกจะตายเพราะ
กูก็ว่า
พวกแล้วพวกก็ไปด้วย
ตายดูด
ควายเอ้ย
เล่าเลยกันดิ
เห็นกูตายต่อหน้ายังจะเดินตามมาอีก
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูว่า
มันความรู้สึกไม่เหมือนไอ้เนี่ยลงไปหาพวกลงมาทำไม ไอ้เหี้ยลูกเรือเราอาการหนักขนาดนี้เลยวะเหี้ยคือตอนเนี้ยเราเรายังไม่เลยยานเลยนะ
เฮ้ย
ฮะ
มืออะไรอ่ะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
เฮ้ยไททัน
ไอ้ไททันไททัน
ไอ้
ไอ้
ไททัน
เหี้ย
ไหนมันดิ
บอลเชียอะไร
ชิปเดี๋ยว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  เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
เข้าไม่ได้ ช่วยด้วย
ชอบเสียงกรี๊ดเอเคมาช่วยด้วย
แต่ แต่ก่อนมันก็เป็นเอเลี่ยนตัวเล็กแหละแต่มันตีพ่อตีแม่ไง
ได้
มันตีแรงน่าดูเลยนะเฮ้ยจำได้ตัวนี้มันมองกับไม่ได้ยินเสียงอะไรสักอย่างปะ
เออใช่มันไม่ได้ยินเสียงลองไปพิสูจน์ดูดิ
โอเค โอเคเดี๋ยวผมพิสูจน์ก่อนโอเคนะ
เงียบไว้ brother
Do you know the way?
เฮ้ยเหมือนมันไม่ได้ยินเสียงจริงว่ะรอดเฉยเลยเอ้ยทีนี้เรารู้วิธีรับมือมันแล้วใช่ไหม
Wow.
brother มาบูดามึงกำลังเดินไปตรงไหนบูดา
น่ากลัวยังวะ
ฮะ
อุ้ย
เอ้า
อ้าว
อ้า
โอ้โหมันได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงไอ้เหี้ย
ไอ้วิ่งแล้ววิ่ง
แตก เสีย
ลีลอย
แล้ว
มันจะมันจะรอดยังไงมันโอ้โหข้างหลังสองน่าจะใช่
เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยสี่ตัว
โอเคกูยอม
เอ้ย
เอ่อทีหลังจำไว้เลยนะวันแรกๆพยายามอย่าเล่นหวย
อันนี้อันนี้เราโชว์ให้ลูกเพจที่มาดูใหม่ไงว่าเฮ้ยมันมันอย่างนี้นะ
อ๋อ
อ่ามันอย่างนี้
เออเอาจริงได้ยัง
โอเคโอเคเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
โอเคเรา
จริงแล้วจริงแล้วจริงแล้ว
เรามีอะไรให้ขายบ้าง
ยังกล้าถามอีกเหรอยังลงไม่เลยยานเลยนะ
ไหนๆก็ไหนๆนะฝากลูกเมียด้วย
ตายไหมล่ะ
อ๋อคือยอมตายเพื่อเป็นเงินไอ้เชี่ย
อ่าแล้วศพมันอยู่ไหนอะ
เออ
อ่ะแล้วเราจะเอาศพมันอยู่
เออโปก
ยังไง
ศพมึงมันลงทะเลโปกมันไม่มีศพให้เก็บ
กระโดดลงทะเลนี่แหละ
โอ้ยเสียสละโคตรเปล่าประโยชน์เลยเชี่ยขอบคุณโปกที่เสียสละแล้วไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยขอบคุณมาก
As you have not met the profit quota, your performance has been
อ่ะ
ไม่ตายเสีย เปล่าเลยมึงอ่ะ
deemed below standard. Welcome to our disciplinary process.
ขอไปแบบมีลีลาละกันนะ
ผมว่าต้องเอาจริงแล้วว่ะ
กูได้ยินประโยคนี้มาสามรอบแล้ววันเนี้ย
โปกโปกซื้อบันไดยัง
เอ่อซื้อแล้ว
มันขึ้นแล้วปะ
นี่เหรอบันไดอันนี้คือบันไดเหรอ
ไหน
เออเรากดวางนี่
มันบันไดเอาไว้ข้ามมันนั้นโง่เลยอ่ะ
เออ
อ่า
อ่ะ เออ
อ่า
ไอ้ควายควายเอ้ย
บันไดเชี่ยอะไร damage ขนาดนี้
ไม่เคยเห็นใครโง่เท่าแม่งมาก่อนเลย
กูผิดเหรอถามจริงกูจะรู้ไหมล่ะ
กลับไปเริ่มใหม่แล้วเอาคนมาช่วยขนของไม่ดีกว่าหรอ
เฮ้ยอย่างน้อยวันนี้เราก็ต้องได้สักอันหนึ่งปล่อยคนโง่ตายไปอะ
ไอ้เชี่ยไอ้สัตว์
Emotional damage.
เวลาเอเลี่ยนมามันก็บันไดฟาดหัวไง
เฮ้ย
เออเปิดบันได
เออ
เปิดบันไดฟาดของราคามันไม่ดีโดนหัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือสามสิบบาทน่ะ เปอร์เซ็นต์เหลือสามสิบบาทน่ะ เล่ามา
ใคร
เออ
ใครวะ
เข้าใจหรือยังโป๊กไปโปกอยู่ตรงนี้แหละโปกมันอันตรายไงอยู่ตรงนี้ดีกว่าตายเพราะบันไดดีกว่าตายเพราะโดนหมากินนะ
ไอ้เหี้ยจะเอาให้ได้ เออ
อ๋อแต่
ไปก่อนเลย
เอาตัน
ทางตัน
มืดทีไรทางตอนนั้นคือ
ว้า
อะไรอะไร
มาดิ
ตัวอะไร
บันไดเอ็กแท็ก
Oh shit.
มันทะลุบันไดมาแล้วไอ้เหี้ย
บันไดเอ็กแท็กไม่ได้ผล
แล้วของเรา ไปไป
จิตใจสกปรกโสโครก
อ่ะ
เวรกรรมมันเลยตามทันไง
ไปกับยาน อันนี้คือเต็มมือละ
Very own autopilot ship, where you will eat and sleep for the duration of your
วันนี้เรา ต้องเข้าไปข้างใน โรงงาน เอาขยะออก
Yes sir.
contract.
มาให้ได้ แล้วก็ต้องรอด
Yes sir.
อ่าตอบรับ
ให้ได้ใครเล่นอะไรโง่ๆจะโดนพลั่วใจร้าวถือพลั่ว
To complete the onboarding process and sign
มาเลยครับพวก Slayer
to be a great
ของที่เอามาก็คือมีไฟฉายสี่อันแล้วก็พลั่วฉะนั้นต้องแบ่งกันใช้นิดนึง
Yeah
โอ
โอเค้
เฮ้ยนี่นี่ของดีของดีกูซื้อของดีมาผมซื้อของดีมา
วิพลั่วสามอันที่ว่าสั่งมาเกิน อะไรวะสเปรย์
เหี้ยอะไรน่ะ
What the fuck
ประโยชน์คืออะไร
อ้าว อ้าวทำไมมันไม่ได้ขึ้นมาวะต้องหกสิบบาทเลยด้วยกูชีไม่ได้อ่ะ
โคตรไม่มีประโยชน์เลยสัตว์หกสิบบาท
เออ นั่นดิ
โทษครับโทษครับโทษครับ ไอ้เหี้ย
แต่ตื่นตื่นมาทีไอ้เหี้ยโง่เหลือเกิน เพื่อเหี้ยอะไรวะ
เพื่ออะไรเนี่ย
กูซื้อมาจากอ๋อนี่นี่อ๋อกดกดคิวเขย่า นี่นี่
โอ้
เออ ทุกคนได้ยินเสียงป่ะ เงียบเงียบเงียบทุกคนเงียบเงียบ
อ๋อ
อ่าก็อากาศข้างนอกก็ค่อนข้างดีนะทุกคนเราออกมาหายใจข้างนอกได้พอดีนะครับเป็นไง
ก็บอกให้เงียบ
<laughs> ไอ้เจ๊ไอ้ไอ้ไอ้ฉีดฉีดน้ำตัวเคฉีดน้ำตัวเค
เฮ้ย พ้นพ้นพ้นไว้พ้นไว้
<laughs>
ไรซึ่งความเคารพผู้ที่ล่วงลับ
เป็นไงล่ะซื้อมาเพื่อมึงได้ไหนเครู้หรือยังไอ้เหี้ย
ตัวเมื่อกี้กิมมิกมันก็คือมันจะไม่มีตาแต่มันได้ยินเสียงฉะนั้นก็คือตราบใดที่ถ้าเราไม่เอะอะมันน่าจะไม่รู้ตัวฉะนั้น
อ๋อ งั้น
เราเข้าไปเงียบแล้วเอาพวก
ผม ผมว่าตอนนี้ง่ายสุดนะถ้าผมเข้าไปห้าวิแล้วไม่ออกมาแปลว่าผมตายแล้ว
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไอ้พวกไอ้โจ้มึงเข้าไปก่อน มึงมึงเชื่อกูมึงเชื่อกู
เดี๋ยวกูไปไฟเอาเอาเอาไฟฉายส่องตามันให้ตาบอดให้
มึงมึงเชื่อกู เออนั่นแหละมึงเอา
เออเนี่ย อีแฟต
โอ้โหมันเข้าไปไวมากเอาไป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  go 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 ไปลุย
เฮ้ย
Oh shit.
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยจังหวะที่แบบกูกับบอกเงียบพร้อมกันนี่โคตรเหี้ยแบบ
โอ้ย
อย่างนี้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อย่างนี้
อ้า
ต่อไปของแจกฟรีอีเวนต์ของแจกฟรีอัน
จริงเหรอ
โอ้ไอศครีม
นี้แหละรับประกันผ่านแน่
ตานี้เอาจริงละไอ้เขา
แล้ว
ของมาแล้วของมาแล้ว
มีเขามีเขามี
อุ้ย
ซุ่มซุ่มซุ่ม
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
อันอันอันนั้นอะไรอ่ะเอ่อ radar booster อะไรสักอย่างปะ
เฮ้ย เฮ้ยไอเคถ้ามึงบอกว่าท่องท่องบทสวดอะไรสักอย่างหมู่พระเจ้านะ
ทุกคนพูดตามกู <coughs> อาระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อัมพุโตภะคะวา
โตมะกวาอุตา
พุทธังภะคะวังตัง
มะกวาตา
อา
อภิวา
อาวิ
ภิวา
เทมิ
วามิ
ใครไม่ศรัทธาไอ้เหี้ยชูนิ้วกลางใส่หลวงพ่ออย่างนี้ได้ยังไงขอให้พระเจ้า
การทำความเคารพพ่อ
สถิตกับพวกท่านอาเมน
อาเมน
อาเมน
อาเมน อาเมน
เอ้า
เอา
สวรรค์สองใจร้าวเคเคศูนย์
นี่ไง อีกคนนึงก็หลุดพ่อแล้ว
ก็คืออะไรกันทุกคน
มันเอาไว้เอาเข้าออกวะ
เฮ้ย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 ดิ้นดิ้นเดี๋ยว
เราเข้าไปข้างในแล้วไปลอง
ไอ้เหี้ยเราไอ้ปอง
ดู
ตายคนโง่ย
มือตึบเลย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยผีเฮ้ยนอนนอนนอนเราจะยืนเฉยทำไมไอ้เหี้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย
ยังไม่ตายเลย
ช่วยด้วยกูชอบการช่วยด้วยช่วยด้วย
เรียบร้อยอีเวนต์โคตรช่วยเลยนะแต่ทำไมยังโง่กันอยู่ ตายโง่
ช่วยด้วย ตานี้เอาจริงละ
โย่ what's up man อ่ะจ้ะ
ฮะฮะเดี๋ยวนะ
เสียงเฮียอะไรวะ
เดี๋ยวนะเสียงเหี้ยอะไร
อะไรนักหนาเนี่ย
เสียงอะไรอ่ะ
มามามา
จะได้เล่นไหมเนี่ยวันเนี้ย ไอ้พวก
ตายยังยังอยู่เปล่า
วิ่งอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต็มแล้วโอ้โหสองโอ้ต้องผีสิ
ขอโทษนะ ขอโทษนะ มันต้องมีคนรอดกลับไปนะขอโทษขอโทษมันต้องมีคนรอดออกไป
ใช่
กูโดนปกหลอกปกบอกว่าลงมอดแล้วง่ายขึ้นไอ้เหี้ยโดนหลอกไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
อันนี้พูดจริงนะมันมันง่ายกว่านี้เยอะเลยนะเอาล่ะรอบนี้เราต้องได้ของกลับบ้านสักนิด
โอเค
นะ
ไม่เรากระโดดข้ามได้นี่ไง
มันมี
เฮ้ยเฮ้ยเย้เย้ไอ้แค่ตึงไอ้แค่ตึง
เฮ้ยเจอผักดอง
เยโด
เอ
เฮ้ย
อมีแต่พวกกระจอกเท่านั้นแหละที่จะเหยียบระเบิดอะ ใครมันโดดลงไปข้างล่างวะ
ใครวะ
มึงหลบระเบิดด้วยการฆ่าตัวตายเหรอไอ้เหี้ย
ไหม
ไม่รู้อ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไร
ฮะ
กูโดนเชี่ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะแบบเชี่ยอะไรอ่ะมันเหมือนเด็กอ่ะมันเหมือนเด็กแบบเด็กใส่ชุดไทยอ่ะแล้ววิ่งมา
จริงเหรอ ฮะเด็กใส่ชุดไทยเขาบอกถ้าเจอเด็กผีหายากมากครับ
ไอ้สัตว์แล้วคือกูโชคดีเหรอเนี่ย
ถ้ามึงเจอโอกาสรอดศูนย์เปอร์เซ็นต์
กูต้องรู้สึกดีใช่ไหม
บาทวะ
อย่างน้อยรอบนี้มันก็รอดกันนะ
ก็เครื่องยนต์ละยี่สิบบาท
ประสบความสำเร็จทุกคนเราผ่านแล้วตบมือ
ทุกคนระวังระเบิดนะรอบนี้ระเบิดจะเยอะเป็นพิเศษ
ระเบิดระเบิดแบบไอแลนด์ไมล์นั่นเหรอ
จัดไป
ใช่ใช่แต่แลนไม้เฉยหรอกถ้าเกิดเราใช้สติปัญญาไม่
เดี๋ยว
อ่า
ตายรับประกัน
ถ้าเสียงแล้ว
เดี๋ยว
นั่นไงนั่นไง
เอา
ไอ้เหี้ยกูกูเพิ่งถามเว้ยเสียงอะไรอ่ะกู
ถ้าเกิดเราใช้สติปัญญาไม่ตายรับประกันของฟรีรอบนี้ถ้าตายไม่รู้จะด่ายังไงแล้วนะ
ไป
ถ้าตายก็โง่แล้วเว้ยรอบเนี้ย
ระวังทรายดูดนะนั่นไง
<laughs> พูดจบปุ๊บไปเหี้ยโดนดูเลย
เออทุกคน
มาแล
สปอน
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
้วอะไรอ่ะ
jetpack jetpack
เฮ้ย jetpack ไอ้เหี้ย
jetpack เหรอ
พี่
Infinity to beyond ว้า
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว มันแต่ว่าไฟมันใช้เป็นไหมน่ะ
ว
เจ๊แค่
กูเกือบตายไอ้เหี้ยเอาไปเถอะ
ปืนอันนี้ปืนยิงสตันคนได้
เฮ้ยอันนี้ก็ดีดิอันนี้ของดีดิ
ทุกคนพร้อมนะเข้าไปข้างในขนของแล้วก็ออกมาแบบรวดเร็วเลยเพราะว่าโควต้าคือสี่ร้อยบาทมาอันนี้อะไรอ่ะ
ครับผมกัปตัน ทางออกทางออกทางออก
อ๋อ
ออกไง
ครับ
ทางออกไปหานรกมึงเปิดประตูนี่ทางนี้ทางออก
เปิดทำพีอะไรกูเห็นแล้วไอ้สัตว์
ฮะ
อ้าวเอาของจริง
เฮ้ยของจริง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 
จริง
ไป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 
เอ้ยเอาว่ะออกได้ว่ะ
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
ฉีดไม่ได้แล้วว่าหมดแล้วว่าเสียใจว่ะ
เย้ เอาว่ะ
เอ้ยรอแล้ว
กลับ ไป
ก่อนก่อนไปเดี๋ยวขอขอลองขีด jetpack สักรอบไหมจงจดจำภาพวินาทีนี้ไว้ To infinity to beyond
ไหนวะมึงอยู่ไหนอะ อะไร
เฮ้ยย่าเฮ้ยกูไปจริงกูไปจริงกูไปจริงแย่
เอาไปขาย
ระเบิด
เอาไป
ระเบิดระเบิด
บอกอยู่เอาไปขายโอ้ยเรียบร้อยแล้ว
괜찮 아 괜찮아 땡땡 땡 땡
กูเห็นแต่ หมอกและควันจางๆ
โอ้
เอาไปขาย
เอาไหนเนาะ
ระเบิด
เอาไปบอกอยู่เอาไปขายโอ้ย
ระเบิด ระเบิด
ไอ้เหี้ยเกมกาก
แล้วเกมไม่กากคนเล่นอะกาก
อ่ะกินละ
เปล่า
เป่าอันนี้มันคืออะไรอ่ะพัชเช่ปาจาม่าแมนคืออะไร
ปาจาม่านี่ชุดนอนนะ
อาจจะเป็นชุดนอน
แต่
กด B to move object in shift
ความ พยายามหนึ่งชั่วโมงที่ไม่มีประโยชน์
อันอัน
อ๋อ
อันนี้เท่าไหร่ใจแล้ว
ร้อยหนึ่ง
เอาไว้ทำเพี้ยอะไร
ร้อยหนึ่ง มันซื้อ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 มาทำไมเนี่ยร้อยหนึ่ง
เขาขอโทษเขาไม่รู
โคตรมีประโยชน์เลย้
เขาไม่รู้
วันนี้มันจะมีไอ้ตัวที่เป็นมืดๆเดินไปเดินมา
อ่ะ
อย่าไปจ้องหน้ามันแค่นั้นเลยนึกว่าโดนเขาแล้วอย่ามองหน้ามันอย่ามองหน้ามัน
อย่าโมแล้วคือตัวไหนอ่ะ
นั่นแหละไอ้พวกนี้แหละ
อู้
อย่ามองหน้ามันอย่ามองหน้ามันก้ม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  โอเค
เอาใครตายอ่ะเอาเอาโบกโบกไปแล้วไอ้โบกโบกไอ้เหี้ยตายอีกแล้ว
โอ้ไปแล้ว
ก็มันมันได้เครื่องสังเวยแล้วแค่อย่ามองหน้ามันมันก็ไม่น่าฆ่าอะไรเลยไอ้พวก
ไม่ต้องมองแล้วรอดนี่มองแล้วรอดนี่นี่มองค้างต้องจ้องไว้เนี่ยคนเล่นเป็นเป็นอย่างนี้ทุกคนเห็นปะ ถ้ามองหน้ามันแล้วจะไม่มองหน้ามันได้ไงเนี่ยมันพุ่งมา โป๊กเสียงใครวะเฮ้ยมีเสียงโป๊กวะโป๊ก จริงเหรอเอ้ยโป๊ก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 เฮ้ย เฮ้ย โป๊กเหรอ คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
โคตรน่ากลัวไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยน่ากลัวสัตว์มึงคืออะไรอ่ะ
ไอ้โคตรน่ากลัวเลยสัตว์
เฮ้ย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  เชี่ยอะไรวะเนี่ยน่ากลัวสัตว์ เอ้า
มึงอุตส่าห์รอดสาร
ไอ้เหี้ย
รีบตกใจจังเลย
อ่า
เฮ้ยแต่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 
เข้าไปเจอเจอ
ของแต่ละอย่างมึงนี่โคตรไร้ประโยชน์เลย
สลามสลามสลาม
เฮ้ยสไลด์สไลด์ตัวมาสไลด์ตัวมา
ว้าย
เฮ้ยปืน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 โอ้
เออข้างหน้ามี
สลามสลาม โอ้
ระเบิดเยอะมากระเบิดเยอะมากระเบิดเยอะมากโอเคกูว่าเราไปกันเถอะ
ไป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 เหลือเราสองคนแล้ว
โอเค นี่แหละทุกคนรู้ยังว่าไอ้เกมอะไรดักนะรู้หรือยังว่าแก๊งนี้ใครแบกรู้หรือยังครับ
ไอ้เหี้ย รู้หรือยังว่าใครเป็นคนพูดที่แข็งแกร่งที่สุดสองคน
อันนี้คือเราก็กดผ่านเลยใช่ไหม
เออปิดประตูก่อน
คือโคตรหวังน้อยไอ้เหี้ยบาอันเดียวแล้วเราไปเลยไอ้เหี้ยหวังน้อยจัด
ให้รู้ว่า
Surface explosive อย่ายืนเฉยๆด่านนี้อย่ายืนเฉยๆทุกคนเดินต้องขยับตลอดก็คือถ้ายืนอยู่นิ่งๆระเบิดจะ spawn ใต้ดิน
จริงเหรอ
พื้นผิวเป็นระเบิดเหรอ
อย่ายืนใกล้กันแล้วก็อย่ายืนนิ่งด้วยนั่นแก่กูว่าแล้ว
ไหน
เอาเยี่ยโปกตายไปแล้วไอ้โปกคนนำตายไม่หยุดเลยเยอะว่าบนยานนะบนยานน่าจะปลอดภัยนะ บนยานน่าจะปลอดภัยบนยานน่าจะปลอดภัยนะ
หมดยานปลอดภัย
ญาติพ่อมึงก็ปลอดภัยไอ้เหี้ย
บนยานบนยานน่าจะปลอดภัย
กูขอโทษกูขอโทษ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 ที่พูดอะไรไม่คิด
บนยาน
ไอ้พวกกลับเธอ
ขอโทษ
บนยานปลอดภัยก็เหี้ยละ
ไอ้เกมหมาบอลหมากลับไปอันเดิมเถอะขอร้องวันนี้เหมือนมานั่งดูคอนเทนต์คนตายกันไม่อยู่ทุกคนปูปังปูเป้ง
อันนี้คือเป็นแบบ original แล้วไม่มีอะไรพิเศษตอนนี้ทุกคนถือวอกกี้ทอกกี้ครบยัง
ครบแล้วครับผมครบแล้วครับครบแล้วครับ
อ่าเตือนละ
อ๋อพอไม่ลงบอสมันเลยเล่นได้แค่นี้ทุกคนมันเล่นได้สี่คนอ่ะ
เข้าไปอยู่ข้างในกันเลยเดี๋ยวชี้ทางให้
โอเคกัปตันครับผมเข้ามาแล้วครับกัปตัน
อ่าตรงเข้าไปเข้าห้องข้างหน้าเลยใจแล้วเออนั่นแหละเสร็จแล้วตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย
เสียงแปลกๆกับเสียง ไม่ได้ยินเสียง
อ่าไอ้กล่องกล่องกล่องคืออะไรอ่ะ
กล่อง
เอ้ามันกล่องมันปลาแล้วมันก็แตกอ่ะ
เนี่ยมันเป็นสังกะสีอ่ะ
เอ้า
เฮ้ยเชียของของดีของดี
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอปฏิกิริยาอะไรสักอย่างก็ไม่รู้อยู่ใกล้ๆประตู เอ็น เก้า ระวังด้วยตรงห้อง ดำมืดๆทางยาวเออนั่นแหละนั่นแหละข้างหน้า
ว้าว
ระวังด้วยนะมีอะไรก็ไม่รู้
มาเล่นมาเล่น
มึงได้มึงได้ยินเสียงกูปะ
โอเค
ได้ยินดิ
ตรงใกล้ๆกับยานมีตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ระวังด้วย
โอเคครับทราบรับทราบครับ
มาแล้วเหมือนกัน
โอ เคงด้งาม
เย วันนี้เรารวยวันนี้เรารวย
งั้นกลับมากลับมาก่อนเราขนหลายรอบเอาก็ได้เพราะตอนนี้น่าจะยังไม่ดึกเกินที่จะออกยานหรอกมั้ง
อ่า
อ่ายานแม่เรียกใจแล้วข้างหน้ามีหนอนข้างหน้ามีหนอนข้างหน้ามีหนอนใจแล้วอย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่นิ่ง
ผมกลับมาแล้วกัปตัน
รอดได้ไงวะ
เย็ดโล เมื่อกี้จังหวะที่หนอนกระโดดขึ้นมาผมต่อยพอดี
อันนี้คือผ่านแล้วนะครับสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้ผ่านแล้ว
ใช่
เราตั้งใจ
สองชั่วโมงของเราเราผ่านแล้วทุกคนปรบมือ
เย้
บันไดอยู่ไหนเนี่ย
ไอเคเก็บไว้ไอเคเก็บไว้ช่วยเนี่ยทรงเนี่ย
เออบันได ไม่มี
อ่ะจริงเหรอ
อ้าว
ก็กูถือไอ้อันนั้นมาไงกูเลยต้องทิ้งบันไดเพราะมันเต็มมือ
อย่าบอกนะว่ามึงหนีปีศาจมาไม่ได้บันไดมาด้วย
เออมันเต็มมือแล้ว
โอ้ยบันได ของแม่ง
อ่า
บันไดมาสลับถือได้ไอ้เคไอ้โง
ไม่ใช่
่
มันก็ดีกว่ามึงที่ไม่ตายโง่
เห็น
เคบันไดพิธี อะ ไอ้เหี้ยบันไดไม่ได้หายไปมันมีคนมาดักฆ่ากูใช่
เวรกรรม
ไอ้เคไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันหลอกผมไอ้สัส